ผิวหมองคล้ำ มีกลิ่นตัว ภูมิแพ้ สิวฝ้า ท้องผูก ต้องกินผักผลไม้ ยังไม่พอ ต้องดีท็อกด้วย No ทรมาน ปกติร่างกายคนเราจะต้องกำจัดของเสียตามธรรมชาติ แต่ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตกันไม่ปกติสักเท่าไหร่ พักผ่อนน้อยลง ออกกำลังกายน้อยลง กินผักและผลไม้น้อยลง แล้วผักผลไม้มีประโยชน์อย่างไร ทุกคนรู้ดีอยู่แล้ว ว่าให้ประโยชน์สูง เสริมสร้างร่างกาย และให้วิตามินต่างๆ กับร่างกาย แต่เราต้องกินเยอะขนาดไหนถึงจะพอสำหรับร่างกายของเราล่ะ แล้วผักก็ไม่ใช่ของโปรดสำหรับทุกคนนี่สิ แล้วทำไมเราต้องดีท็อกร่างกาย หากจะเปรียบเทียบร่างกายเราเป็นท่อระบายน้ำก็จะมีของไม่พึงประสงค์ ตะกอนหรือไขมันสะสม ตกค้าง จนทำให้ท่ออุดตัน และส่งกลิ่นเน่าเหม็น ลำไส้ใหญ่ของเราก็เช่นเดียวกัน หากไม่มีการล้างหรือทำความสะอาด ก็จะส่งผลกับร่างกายเรามากมาย เช่นระบบขับถ่าย มีกลิ่นตัว กลิ่นปาก ผิวหมองคล้ำ สิวฝ้า ท้องผูก อ้วน ภูมิแพ้ อ่อนเพลียเรื้อรัง และที่สำคัญก็คือ ระบบการดูดซึมสารอาหาร เสื่อมประสิทธิภาพ เวจจี้พลัสไฟเบอร์ดีท็อกอาหารเสริมที่ช่วยให้คุณดีท็อกได้ง่ายขึ้น แค่ชงและดื่มไม่ทรมานเหมือนการดีท็อกทั่วไป เพียง1ซอง เทียบเท่าการทานผักผลไม้ถึง 2.5 กิโลเวจจี้พลัสไฟเบอร์ดีท็อกมีสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย ถึงเวลาที่เราจะคืนสุขภาพ คืนระบบภายในให้กับร่างกายของเราเองแล้ว สุขภาพดีเริ่มต้นที่การขับถ่าย พุงยุบผิวใส เวจจี้พลัสไฟเบอร์ดีท็อก